อุณหภูมิแสงของแต่ละที่มันมีความสวยงามของมันอยู่ แสงของแต่ละที่ในเมืองไทยมันก็ไม่เหมือนกัน มีความเท่คนละแบบ ยิ่งได้เจอเทศกาลเท่ๆที่มีสีสันแล้วก็มีเสน่ห์ เจอวิถีชีวิตเท่ๆมันยิ่งน่าไป แค่เดินทางไปเก็บบันทึกความเท่ของเมืองไทยให้ครบ อีกสิบปีก็ไม่รู้จะเก็บหมดหรือเปล่า แต่ผมก็จะไปครับ ผมวิรุณันท์ชิดเดชะผมรู้จักจังหวัดเลย เพราะความสวยงามของธรรมชาติที่ดึงดูดให้ผมมาเที่ยว อย่างที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ที่ที่ไม่ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นอีกกี่ครั้ง ความสวยงามของมันก็ไม่เคยซ้ำเลยสักวันเดียว แม้กระทั่งตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะ แต่แต่บรรยากาศที่ภูเรือมันก็ยังหนาว มันก็ยังเย็นอยู่ แทบจะไม่อยากหยิบกล้องขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าเราอยากจะดื่มด่ำบรรยากาศตรงนั้นให้มันให้มันได้มากที่สุด ด้วยด้วยด้วยตาด้วยความรู้สึกของเราเองความสนุกของการเที่ยวแบบช่างภาพคือจริงๆแล้วเนื่องจากพอพอเราเป็นช่างภาพนะ เราก็จะพยายามไปหาไปอยู่ในจุดที่มันเท่ที่มันสวยงามนะที่เราสามารถถ่ายทอดมุมมองความสวยงามเหล่านั้นออกมาในฐานะของช่างภาพออกมาได้นะครับแต่บางทีระหว่างทางที่เราไปเนี่ยความเท่มันอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในจุดที่เราไปก็ได้ มันอาจจะอยู่ระหว่างทางที่เราเดินทางไปก็ได้ ส่วนที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงเนี่ยครับก็รู้สึกไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าที่จังหวัดเลยเนี่ยจะมีจะมีอ่างเก็บน้ำที่มันเอ้ยมันสวยอะพอพอมองลงมาจากจุดชมวิวมันเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นชุมชนมันเป็นเวิ้งแอ่งน้ำเป็นเหมือนแบบทะเลสาบที่มันโอบล้อมด้วยขุนเขาอะไรเงี้ยครับแล้วมันเอ้ยมันให้ความรู้สึกที่ดีมากแล้วคิดว่าเฮ้ยเมืองไทยมันมีที่เท่ๆแบบนี้ที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้อยู่เยอะไปหมดอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบเห็นวิถีชีวิตนะครับระหว่างการเดินทางที่ที่เราจะไปถ่ายภาพในที่ที่หนึ่งเนี่ยมันได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนวัฒนธรรมท้องถิ่นมันและสิ่งเหล่านั้นมันมีความเท่ในแบบของมันอยู่ เฮ้ยงานแห่ต้นดอกไม้มันมันคืออะไรคือคือเราไม่มีไม่เคยมีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องนี้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยในประเทศของเราใน มันมีงานแห่ต้นดอกไม้กันอยู่ด้วยเหรอพอได้เห็นตั้งแต่ ตั้งแต่แรกเริ่มต้นที่ชาวบ้านเขาต้องช่วยกันตื่นแต่เช้าขึ้นมาตัดไม้ไผ่ใช่ไหมครับแล้วก็ ผู้ชายก็ไปตัดไม้ไผ่ไปรวบรวมอุปกรณ์ในการ สร้างต้นดอกไม้นี้ขึ้นมาส่วนผู้หญิงก็ไปช่วยกันเก็บดอกไม้แล้วก็ ทุกคนทั้งชุมชนนะครับต่างช่วยกันเพื่อประกอบต้นดอกไม้เนี่ยขึ้นมา ด้วยกันนะ
ผู้ที่ร่วมทำต้นดอกไม้ก็จะมีตั้งแต่รุ่นนะครับ รุ่นเด็กจนถึงผู้สูงอายุนะเป็นการแสดงถึงความสามัคคีในชุมชนของตำบลแสงพานะครับ ตั้งแต่การตัดไม้ไผ่เนี่ยไปตัดแต่เช้าแล้วต้องทำเสร็จภายในวันเดียวนะครับ การแห่นะครับ เราก็จะมีการจุดเทียนที่ต้นดอกไม้นะครับ เพื่อจุดเป็นพุทธบูชานะแล้วก็ จะเกิดความสวยงามด้วยนะครับ
แล้วตอนกลางคืนก็ให้ช่วยกันแห่มันเป็น มันเท่มันเจ๋งอะมันสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนพอเราอยู่ในเมืองนานๆโลกมันหมุนไปข้างหน้าทุกวันแต่ประเพณีนี้เขาสืบสานกันมาสี่ร้อยกว่าปีแล้วแล้วมันก็ยังคงดำเนินต่อไปมัน มันมีเสน่ห์มากแล้วมันมันเท่มากๆเลยครับคือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายได้ว่า เออทำไม ทำไมเราถึงประทับใจกับมันมากขนาดนี้ ไม่คิดว่าเออมันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเพราะว่าเฮ้ยเลยเป็นจังหวัดที่มีความสมบูรณ์ในธรรมชาติเยอะมากแล้วพอมันผสมผสานกับความสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมของเขาอะที่มันมีความผสมผสานของความเป็นล้านนาได้มาจากลาวด้วยอะไรเงี้ยครับมันทำให้เออองค์ประกอบของของชุมชนมีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆครับ ลองพกกล้องมาเที่ยวแบบผมดูนะครับแล้วคุณอาจจะได้เห็นมุมมองเท่ๆของเมืองไทย แบบที่ผมได้เห็นก็ได้